สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคน
เอาล่ะก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่ใน map อ่า Anime Adventure นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนโซโล่นะครับ ก็คือ story ด่านล่าสุดเลยนะครับผมก็คือเดี๋ยวแบบลงคนเดียวเลยนะครับ แต่ก็ขอให้มีเออร์วินนะครับ แล้วก็อ่าโบลี่ แล้วก็ตัวเงินแค่นี้ก็น่าจะพอนะครับอ่าแล้วก็ถ้ามีใครมีตัว slow จะดีมากๆเลยจะเล่นง่ายมากๆนะครับนะอ่าแต่ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นอ่าโทโดน้ำแข็งก็ได้นะ มันก็ slow เหมือนกันนะอ่าประมาณนี้นะครับผมก็โอเค ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็คนละกดติดตามกันด้วย แล้วก็กดกระดิ่งจะเป็นอะไรที่ขอบคุณมากๆเลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวผมจะสอนลงเลยนะครับ เดี๋ยวอ่าแต่โบลี่นี่ผมมันเป็น passive ของอันนี้นะครับนะโอเค เดี๋ยวกดด่านสุดท้ายไปเลยนะครับ มันจะได้อ่าอันนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าลงด่านหนึ่งด่านสองเดี๋ยวมันจะง่ายไปเนาะเดี๋ยวลงด่านสุดท้ายไปเลยนะครับผมนะ มันมีแอร์นะครับ มันมีแอร์นะ มันมีแอร์อยู่นะครับผมใช่อ่าโอเคกดไปเลยฮะแล้วก็ อ่าร้านผมนะครับมี รับอ่าฟาร์มเพชรอยู่นะครับผมใครสนใจก็สามารถทัก Discord ได้นะครับนะโอเคทำไมไม่ไปให้กูเนี่ยฮัลโหล ไปดิเออโอเคปะเรียวๆเลยครับ สดๆไม่ได้แบบอ่าตัดอะไรมากเนาะเดี๋ยวแบบบางคนอันนี้ ผมจะอันนี้คือด่านหกนะ ผมลงด่านหกให้ดูเลยนะครับไม่รู้ว่าจะผ่านมันน่าจะผ่านเลยเนาะโอเค แต่ถ้าเลเวลก็ขออย่างน้อยก็เจ็ดสิบขึ้นแล้วกันเจ็ดสิบนี่น่าจะไม่ไม่ยากหรอกเนาะคนดูก็ไปฟาร์มแป๊บเดียวแล้วกันไปฟาร์มอ่าอินด่านมารีนก็ได้เงี้ยแล้วก็เอามาเพิ่มเลเวลของตัวละครให้มันเยอะๆนะครับผมโอเค ตอนแรกก็หรือใช้เป็น ดี โอ ก็ได้นะ ถ้าแบบใครมี ดี โอ ก็ใช้เป็น ดี โอ ไปเนาะถ้าไม่มี slow อ่ะเออโอเคเนี่ย เรื่องมันก็น้อยอยู่แหละเนี่ยแค่สามร้อยเอง แล้วก็ระวังตัวแอร์ด้วยนะครับ มันง่ายไหมมันก็ผมว่าก็ยังง่ายอยู่อะเออมันง่ายโอเคอ่าเริ่มแรกอย่าไปวางตัวละครนะครับวางตัวเงินไปก่อนเด้อวางตัวเงินไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นประมาณช่วงช่วงนี้แล้วกันเนาะอ่ะช่วงนี้แล้วกันโบลี่น่าจะคุ้มนะครับ ถ้าเล่นช่วงนี้เนาะเดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามัน wave มันจะ wave สามพอดี เราจะได้เงินพอดีอ่ะอ่ะวางบูมาไปก่อนนะครับโอเค ชิวๆครับชิวๆเห็นอ่ะโอเคเห็นไหม wave สามปุ๊บเราก็วางโบลี่ไปเลยอ่าโบลี่ของผมเป็น passive น่าจะเป็นตีเร็วนะครับผม ใช่ของผมเป็น passive ตีเร็วเสียงเกมดังดังดังจังวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวรอไปเลยครับเล่นข้างหน้าก็ได้นะเอาจริงๆผมว่าเล่นข้างหน้าก็ได้ แต่เอากันไว้เผื่อแบบคนดูเลเวลน้อยแล้วกันโอเคเดี๋ยวผมกันไว้เนี่ยเผื่อแบบบางคนเลเวลของตัวละครมันน้อยเนาะเออมันจะได้แบบผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย อ่ะแล้วก็วางอ่ะเนี่ยไม่ต้องอย่าเพิ่งอัพนะครับ แต่ถ้าใครเลเวลน้อยก็แนะนำให้อัพก่อนแล้วก็ค่อยมาอัพเงินนะครับ อัพตัวละคร อัพโบลี่เป็นหนึ่งขั้นอะไรเงี้ย อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยเห็นไหม เห็นตัวแอร์ แอร์มาปุ๊บเราวางเออร์วินเลยนะครับ เราวางเออร์วินไปเลย วางเออร์วินก็วางไปข้างหน้าเลยก็น่าจะได้แหละ ข้างหน้าไปเลยครับผม อ่ะ ข้างหน้าไปเลย เพราะว่าเราจะได้ย้ายโบลี่มาอยู่ข้างหลังอยู่ อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้ด่านหกเลยนะ อันนี้ด่านหกแล้วก็อัพตัวเงินไป ง่ายๆครับ ง่ายๆ อ่า โอเค อัพเงินกัน ปั๊บ ตัวแอร์มันก็เลือดอยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย ตัวแอร์แปดร้อยนะ แปดร้อยเนี่ยครับ ประมาณแปดร้อยอ่ะ โอเค เออร์วินมาแล้วประมาณสองตัว เออร์วินก็แนะนำอย่างน้อยก็หกสิบเจ็ดสิบขึ้นเลยนะ ถ้าง่ายก็น่าจะแปดสิบเลยแหละ อืม แต่ผมรู้ว่าคนดูน่าจะไหวกันอยู่เนาะ ไป อัพตัวเงินไหมฮะ แล้วก็วางเออร์วินอีกสักตัวหนึ่งครับ วางไว้ โบลี่ก็ปล่อยมันอยู่ตรงนั้นเลย แล้วก็อีกตัวมาวางอีกตัวหนึ่งอ่า อันนี้ อันนี้คือบางคนยังไม่แบบว่ายังไม่ผ่านผมก็มาบอกเทคนิค มันก็ไม่ใช่เทคนิคหรอก มันก็เป็นแค่แบบการลงเฉยๆนี่แหละ เผื่อมันแบบมีใครแบบเผื่อหาหาแบบคนแบบช่วยอยู่เนาะ เออ ก็สามารถดูคลิปผมได้นะครับ โอเค ทำไมลิ้นมัน เนี่ย ก็ต้องขอไปเรื่องฝนด้วย เสียงฝนแม่งตกแบบโคตรแบบดัง ดังไม่พอ อันนี้ผมตัดเสียงไมค์เอานะ มันเลยไม่ค่อยดังอ่ะ โอเค ไม่ต้องห่วงครับ เรื่องตัวแอร์ คือบางคนบอก เฮ้ย พี่ไม่เอาตัวแอร์ไปหรอ อ๋อ ม้ามันสามารถชนแอร์ได้ เห็นไหม อ่า ม้ามันชนแอร์ได้นะครับ อันนี้บางคนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็คือมันแล้วก็ขายไปเลยโบลี่ข้างหลังแล้วมาวางข้างหน้าครับ อ่ะ ตัวเงิน ตัวเงินอัพไปก่อน แล้วก็มาอัพม้า ปั๊บ เนี่ยให้เป็นขั้น ขั้นละพันในก่อน อ่ะ ขั้นละพัน อ่ะ แล้วก็มาอัพพวกเนี้ย ให้มันได้ มันจะได้ตังค์เร็วๆ ใช่ ถามว่ามัน มัน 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 easy ไหม ผมว่ามันก็ easy อ่ะ เออ มันก็ easy นะ เนี่ย อ่ะ ถ้า ถ้ามี slow นะ วางไปเลย ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นโทโดน้ำแข็งก็ได้ครับ เพราะว่าโทโดน้ำแข็งมันก็ slow เหมือนกัน อ่ะ อัพไปเลย อ่ะ เดี๋ยวอัพโบลี่กันนะครับ อันเนี้ยไหวละ อันนี้ไหวแล้วครับ เดี๋ยวข้างหลัง อ่า เราปล่อยให้เออร์วินมันจัดการเลย อ่า โอเคครับ ประมาณเนี้ย บางคนยังไม่ผ่านเลยนะ อ่ะ อันเนี้ยยังไม่ผ่านเลย อืม ก็มาบอกเทคนิคเล็กน้อยนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ผ่านนะ ใครที่ผ่านแล้วก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะครับ หรือเลื่อนเอาไว้ให้เพื่อนดูได้นะครับ ก็ไม่เป็นไร แบบบางครั้ง มันไม่ได้แบบ ผมแนะนำให้ลงคนเดียวนะ ถ้าลงหลายคนอ่ะ คือมันจะ มันจะเลือดเยอะอ่ะ แต่ตอนเนี้ยเสียงฝนโคตรดังเลยเนี่ย เออ เสียงฝนโคตรดังเลย แล้วคือดังมาก เป็นอะไรที่แบบ คือมันดังอ่ะ แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะตกอะไรนักหนา มันตกตั้งแต่เช้านู่น มึงตกเอาโล่วะนี่ แม่ยิ้มเลย เออมันตกออโลอะอะแล้วก็ อัพโบลี่ไปครับเป็นขั้นที่สองขั้นที่สองเนาะ ขั้นที่สองหรือขั้นที่สามก็ได้ไป ขั้นที่สองขั้นที่สามข้างหลังนี้น่าจะไหวแหละ น่าจะไหวอะถ้าไม่ไหวก็เนี่ยอัพไปเลยครับ อัพตัวเงินไป อ่าอัพไปอัพไปให้มันได้แบบให้มันได้ buff อ่ะอ่ะแล้วก็ buff ไปฮะนี่มันจะได้แรงฮะสามพันแล้วเห็นไหม เนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวแอร์ครับเห็นไหมเนี่ยตัวนี้ก็เป็นส่วนมากอ่ะจะมีแค่แอร์หลุดนะครับพวกตัวธรรมดาน่าจะไม่หลุดเพราะว่าเลือดมันก็ไม่ได้เยอะมากเนาะอืมแต่ตอนเนี้ยเสียงฝนกูดังขึ้นไปเรื่อยแล้ว เหมือนมึงหิวหิวแบบหิวแบบฝนตกอ่ะอืม โอเค อัพตัวเงินด้วยนะเนี่ยเห็นไหมสิบเอ็ด wave แล้วแป๊บเดียวเห็นไหม สิบเอ็ด wave แล้วครับแป๊บเดียวส่วนมากจะมีแค่ตัวแอร์หลุดตัวแอร์ก็ ไม่ต้องอัพอะไรมากผมว่าเออร์วินอัพแค่ประมาณ สองสาม ตัวให้มันได้อัพอ่า สองสาม ตัวก็พอละ ให้มันแบบว่า buff ได้แค่นั้นนะครับแต่ตอนนี้เสียงฝนผมแม่งดังมากขออภัยเรื่องเสียงฝนด้วยนะครับผมมันจะดังไปไหนวะนี่ ไอ้เวน เสียงฝนแม่งดังกว่าเสียงเกมอีกอะ อ่ะอัพไปครับอัพหนึ่งตัวนะอย่าเพิ่งไปอัพอ่า ตัวไหนตัวหนึ่งนะครับไม่ให้เราอัพตัวหนึ่งไปก่อนพูดผิดนะครับเออเอ้ยมันก็อัพพร้อมกันเลยนี่หว่าเออกูก็อัพพร้อมกันเนี่ย เห็นไหมแอร์หลุดมีแค่แอร์หลุดเห็นไหมแอร์หลุดเราก็อัพม้าเลยฮะ อัพม้าเลยเนี่ยอ่ะขั้นละสี่พันแล้วอัพไปเลย นี่ม้าเราก็จะเลือดแบบเยอะขึ้นนะครับ ตัวละประมาณ สองพัน กว่าโอเคแค่เนี้ยชิวๆครับไม่รู้นะว่ามันโกงเพราะอะไรคืออ่าเออร์วินผมอ่ะมันมี passive เพิ่มมาเลือดม้าด้วยนะครับใช่ ก็ คนดูน่าจะผ่านแหละอะ มันมันง่ายอยู่มันง่ายอยู่มันง่ายอยู่ มันไม่ใช่แบบอืมไม่ได้แบบยากมากอ่ะเออมันง่ายเลย แต่ถ้าใครเล่นยากรู้สึกรู้สึกเล่นยากๆก็กันหลังเลยครับเนี่ยเอาโบลี่มากันหลังหรือไม่มีโบลี่ก็เป็นอาริมะอาริมะก็ได้นะครับอาริมะก็ได้อ่าแชงคูดก็ได้แต่แชงคูดอาจจะ แชงคูดก็เล่นได้เหมือนกันแหละเออมันเล่นน่าจะเล่นง่ายหมดเลยอ่ะอัพไปเลยฮะ อ่ะ แค่นี้พอแล้วไม่ต้องไปอัพอะไรมากแล้วตัวเงินเราอัพโบลี่ไปเลย ให้มันได้เป็นขั้นนั้นอ่ะ แปดพันห้าร้อย นะครับก็คือขั้นนี้นะมันจะ โอ พี มากๆเลยนะครับแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวก็ buff ไปเลย แค่นี้ครับ easily ครับ easy แล้วเนี่ยแต่ถ้าใครไม่มีแบบแนะนำให้มี mythic นะถ้าไม่มี mythic ก็คือจบเลยครับต้องรอตัวเองมี mythic ถึงจะสามารถโซโล่ได้เด้อแต่ตอนนี้เสียงฝนมันจะก็จะดังอีกไปแล้ว กูละหงุดหงิดกับเสียงฝน ดังกว่าเสียงผมพูดอีกอะ สองเท่าเลย อืม อ่ะรอโบลี่กันนะรอโบลี่ passive ตีเร็วอ่ะเอ้ยไม่ ขั้นนี้อ่ะโอ้แต่โบลี่ผมตีเร็วมากเพราะมันได้ passive ตีเร็วนะครับก็ไปหาใช้กันได้เด้อเผื่อดวงใครดีอ่ะ อัพไปเลย อัพ อัพไปเลย อัพ อัพเล่นๆไปเลย จะได้เงินเยอะๆ เอ่อ ส่วนมากถ้าไม่มีก็ใช้เป็นที่ผมพูดก็ได้เนาะ ถ้าไม่มีคาตาคุริก็ใช้เป็นโทโดน้ำแข็งก็ได้ เพราะโทโดน้ำแข็งมันก็ slow เหมือนกัน no care air ครับ เนี่ย ไม่ต้อง no ไม่ต้องแบบสนอะไรเลยตอนเนี้ย แอร์นี้ปล่อยเลย เรามีม้าอยู่ครับ ม้ามันสามารถชนแอร์ได้ ปั๊บ อ่า เห็นไหม อ่า โกงแล้วนะ ตอนเนี้ย เอาไปอีกฮะ ปั๊บ นี่ เนี่ย โซโด ทุย โซโด อะไรวะ โซโล่ดิ เออ ลิ้นกูนี่ ไปหมดแล้ว โคตรชิวอ่ะน้องๆ ไอ้เหี้ย ชิวจัด ตายซะ ตุ่ม อัพไปเลย อัพเล่นเล่นไปเลยครับ มันจะได้ตังค์เยอะ โอ้ดูระยะมันดิ อืม โอ้ อัพอีกขั้นหนึ่งแม่งถึงเนี่ย โบลี่น่าจะสุดๆละมั้ง ถ้าว่าเรื่องแบบลง story อ่ะ อืม ผมว่าแม่งโบลี่มันสุดๆจริงละ เรื่องตัวลง story เนี่ย ยอมใจเลย ตัวตัวคนนี่โคตรแรงอ่ะ สิบห้านะครับ เห็นไหมเว็บสิบห้าละ แป๊บเดียวเองเนี่ย โซโล่ได้แล้วครับ เนี่ย อันนี้คือผมลงด่านหกให้ดูเลยนะ เออ บางคนอาจจะ ลงไม่ได้ก็หาแบบคนมาช่วยอยู่อย่างเงี้ย ก็ดูคลิปผมแล้วก็ไปใช้ได้ครับ คือถ้ามีผมว่าคนมาเล่นถึงด่านเนี่ยควรมีแล้ว อย่างน้อยบูม่า แล้วก็เออร์วิน แล้วก็สปีดวากอน ผมว่าต้องมีแทบทุกคนแหละ ถ้าใครไม่มีอันนี้ผมไม่รู้จริงอ่ะ มันก็น่าจะตึงอ่ะ เออ ไม่งั้นก็แบบให้มีคนแบกอะไรเงี้ย อ่า นะตัวเนี่ย แนะนำเว็บนี้นะ อัพม้า อัพม้าเลย ขายอัพม้าเนี่ย ลืม ลืมอัพม้า อัพม้าด้วยนะครับ เว็บสิบห้านะ ลืมบอก เออ sorry อัพม้าไปเลย มันก็ไม่ได้อัพอะไรมากหรอก เดี๋ยวก็ผ่านอ่ะ อ่ะ แค่นี้ easy แล้วครับ อ่ะ buff ด้วยนะ อย่าลืมกด กดเนี่ย buff ด้วยเด้อ น่าจะตายอยู่เลยนะ ตายไหม อืม เลือดสองพันกว่า สองพันกว่า สองพันแปด สองพันแปด โอเคครับผม น่าจะไหว เนี่ย โบลี่เนี่ย ตีตั้งไกลอ่ะ น่าจะไหวอยู่แหละ อ่า แตกครับผม ชิลฮะ เสียงฝนผมก็ดังไปเรื่อยเนาะ เหมือนมึงแข่งกับเกมอ่ะ ไอ้ฝนเวน เหมือนมันแข่งกับเกมจริงนะ เหมือนมันแข่งกับเกมอ่ะ แบบว่า เอ้ย กูต้องดังกว่านะ ตอนเนี้ย ชิวครับไม่ต้องอะไรเลย ไม่ต้องกลัวว่าบ้านจะแตกครับ แตกแน่นอนเลยไม่ใช่ฮะอืม จะตายแล้วเนี่ย มันโดน slow ด้วย แต่แนะนำ slow ถ้าเป็นโทโดมแข็งวางสักสองสามตัวนะ วางตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มั่งเนี่ย เออ เห็นปะเนี่ยตัวแอร์เรียบร้อยครับ ชีฟิวเลย ตายแล้วเนี่ย เนี่ยโดนโบลี่ตีอีกรอบหนึ่งเรียบร้อยครับ จี จี โอ้ยมันเลือดเท่าไหร่ อ๋อเลือดสามหมื่นอ๋อโอเคโอเค อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวเหี้ยอะไรอ่ะฮัลโหล กิ๊กกี้แมงโกตี้เลย เออโดนม้าชน โดนม้ากระชวกทีแบบเกือบแตก นะ เอ็ม วี พี ของแบบเกมนี้ก็คือ เออร์วินครับ เออร์วินเลย เอ็ม วี พี โอ้โห ชิวเกินปุยมุย แต่แต่แนะนำให้รีบฆ่าบอสนะ ไม่งั้น คุณจะเป็นแบบผมนะครับ มันจะปล่อยตัวเฮี้ยนี่มาเรื่อยๆ อ๋อ อัพผิดตัว เวนละ ชิบหายละ อัพผิดตัว ตายแหละ น่าจะตายอยู่ โอเค เห็นไหม ไหวไหวไหวอยู่ครับ อันนี้ผมอัพผิดตัวนะ ไม่งั้น อันนี้ ไม่งั้นตัวนี้น่าจะตายแล้ว ไม่งั้นไม่น่า ไม่น่าจะปล่อยตัวนี้ได้อะเห็นไหม ตายแล้วฮะ บอสตายแล้ว อ่ะ เงินเราเหลือแล้วก็มาวางให้มันเคลียร์ ให้มันเสร็จๆครับ อืม ชิว วางไปเลยหลายๆตัว เอา ปุ้ม โดนม้าชนปุ๊บ ปุ๊บ เนี่ย เรียบร้อยครับ easy ประมาณนี้นะครับ การเคลียร์ story ด่านล่าสุดนะ เป็นอะไรที่ง่ายมากนะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก มันง่ายครับ อืม มัน มันง่ายเลยแหละ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ผมสามารถมาลงเอาอันนี้ได้นะ เนี่ย มันจะได้เยอะมากกับการเคลียร์ story โอเค ก็เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนนะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะ ใครที่ชอบก็สามารถกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมได้นะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม